ดาวพฤหัสบดี จะโคจรเสริฐ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่งผลต่อดวงชะตา สิบสอง ราศีอย่างไร ดาวพฤหัสบดี เป็น ดาวสุภเคราะห์ดวงใหญ่ เป็นดาวแห่งบุญกุศลคุณงามและความดี ดาวคุ้มโทษคุ้มภัย และเป็นตัวแทนดาวของผู้หลักผู้ใหญ่ ครูบาอาจารย์ นายแพทย์ นักปราชญ์ราชบัณฑิต หรือนักกฎหมาย นักทนายความนะคะ รวมไปถึงนักสังคมสงเคราะห์ นายทุนหรือว่านายแบงค์ ดาวพฤหัสบดีนะคะ โคจรอยู่ที่ ราศีธนูนะคะ ในมาตรฐาน เกษตราธิบดีคือความหนักแน่นมั่นคงและถาวรนะคะ จึง โคจรมานะคะ เข้าสู่ราศีธนู และส่งผลต่อดวงชะตา สิบสอง ราศี ดังนี้นะคะ ราศีกุมหรือ ลัคนาราศีกุม ดาวพฤหัสบดีโคจรเสริฐในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่ราศีธนู ในตำแหน่งมาตรฐานเกษตราธิบดีคือความมั่นคง ความหนักแน่นและก็ความถาวรนะคะ จึงส่งผล ต่อดวงชะตาชาวราศีกุมอย่างแน่นอน ดาวพฤหัสโคจรมาได้ณระอุดมเกณฑ์ ก็คือณระคือโสโรวุฒโธชีโวสุโกเร่า สหัชชะตนุพันธุเขาอปตนิแลลาภา ในภพราภานะคะ คือราภะโชคลาภความสำเร็จนะคะ แล้วก็ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยมาจากเจ้าเรือนของกระดุมพระคือการเงินรายได้ผลประโยชน์หรือว่าสิ่งที่สะสมนะคะ โคจรมานะคะ ได้นระอุดมเกณฑ์จึงเป็นเกณฑ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของ การเงินการทองนะคะ แล้วก็เรื่องของโชคลาภความสำเร็จ มีโอกาสที่จะร่ำรวย มีโอกาสที่จะมั่นคง มีโอกาสที่จะถูกหวยรวยโชค มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่ มีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภปาฏิหาริย์ มีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภไม่คาดฝันนะคะ จึงเป็นเรื่องราวในเรื่องที่ว่าให้คุณวิเศษนะคะ ทางด้าน โชคลาภความสำเร็จ โชคลาภปาฏิหาริย์ โชคลาภไม่คาดคิด โชคลาภก้อนใหญ่ และจะได้คนอุปถัมภ์นะคะ หรือผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะคะ ฉะนั้น จึงเขาเรียกว่ามีเกณฑ์เรื่องของ การงานก็ดี การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ก็มีสิ่งดีๆเข้ามาหมดเลยนะคะ ฉะนั้นก็ขอให้ชาวราศีกุมประสบความสำเร็จนะคะ ขอให้ถูกหวยรวยโชค ขอให้ได้รางวัลที่หนึ่งนะคะ เป็นเกณฑ์ที่โคจรเข้ามานะคะ จะร่ำรวยและโดดเด่นมาก ขอให้ชาวราศีกุมทุกท่านมีความสุขโชคดี ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ